เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ บอกเล่าข่าวศาลีอโศก มีดังนี้
ร่วมงานรำลึกคุณแม่น้อมบุญธรรม เมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2565 สมณะได้รับกิจนิมนต์ไปเทศน์ก่อนฉันในงานรำลึกถึงคุณแม่น้อมบุญธรรม ที่บ้านคุณชำนาญ คุณอำนวย เนตรทอง ซึ่งเป็นลูกที่บ้านโคกเดือ ตำบลโคกเดือ อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ กิจนิมนต์ในครั้งนี้มีสมณะ4รูป พระอาคันตุกะ1รูป การเดินทางไปร่วมงาน ซึ่งระยะทางไม่ไกลจากวัดเท่าไหร่นัก มีท่านสมณะ3รูป ตั้งแถวเดินนำญาติธรรม จากพุทธสถานศาลีอโศก ไปถึงบ้านคุณชำนาญ คุณอำนวย
แล้วก็จะเห็นเราได้ชัดขึ้นเขาเห็นเอาไม่เอาไม่เป็นไร
สมณะ ได้เทศน์ก่อนฉัน
อาตมามีร่างกายอยู่เนี่ยอาตมาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันไปตรงไหนจะแบกผีไปก็เห็น
ในเวลา 9 นาฬิกา เป็นการเวียนธรรมให้แต่ละรูป
แล้ว
ได้แสดงธรรม
แต่
เป็นพรฝากให้แก่โยม
จริงๆก็ไม่ได้ต่างกันนะ
ในวาระเทศกาลวันสงกรานต์ด้วย
อาตมาก็ อยากร่ำอยากรวยเหมือนกัน
ผู้มาร่วมงานมีคนบ้านใกล้เรือนเคียงที่สนิทชิดเชื้อกับครอบครัวคุณแม่น้อมและลูกหลานญาติบ้านไกลก็มาร่วมงานกันคึกคัก
นะ
โดยมีมาตรการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ มีเจ้าหน้าที่อสม.มาให้คำแนะนำดูแลแก่ผู้มาร่วมงานอีกด้วย
สังฆังสรณัง
บรรยากาศในงานมีความอบอุ่น
คัจฉามิ
เอื้อเฟื้อ แบ่งปัน แจ่มใสเบิกบานกันทั่วหน้า
การฟังธรรมมา
หลังเสร็จสิ้นงานอาหารที่ลูกๆได้ร่วมกันทำมา เยอะแยะมากมาย ยังพอแบ่งปันให้ผู้ที่มาร่วมงานได้นำกลับไปรับประทานที่บ้านอีกด้วย คุณแม่น้อมบุญธรรม เป็นญาติธรรมชาวอโศก เป็นผู้ที่นำพาลูกหลานเปิดร้านอาหารเจ ในเทศกาลกินเจทุกๆปี อาหารร้านเจคุณแม่น้อม มีรสชาติไม่ต่างกับอาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์ ทำให้อาหารเจของคุณแม่น้อมได้ผลตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี เมื่อมาเจอหมู่กลุ่มชาวอโศก คุณแม่น้อมก็พาลูกๆเข้าวัดฟังธรรม เป็นแนวทางในการสร้างชีวิตให้เกิดความผาสุกที่แท้จริง ถึงแม้คุณแม่น้อมจากไปในทุกเทศกาลกินเจ ลูกๆหลานๆก็จะมาร่วมเปิดร้านอาหารเจทุกปี โดยร่วมกันทำเป็นระบบกงสี ไม่ทิ้งวิถีที่แม่ได้สร้างไว้ให้ ทั้งด้านการงานอาชีพ ทั้งด้านการปฏิบัติธรรม และด้วยบารมีคุณแม่น้อมบุญธรรม ทำให้คนบ้านใกล้ที่ไม่เคยได้คบคุ้นกับชาวอโศก ก็ได้พบได้เจอกัน ตอนมีชีวิตอยู่ ก็สามารถนำพาลูกหลานเข้าวัด ตอนจากไปแล้ว ก็ยังนำพาญาติสนิทมิตรสหาย ได้มาฟังสัจธรรมด้วย ขอกราบคารวะคุณงามความดี
สังฆัง สรณัง
ของแม่น้อมบุญธรรมครับ เจริญธรรมสำนึกดีครับ
ข่าวสมณะรับกิจนิมนต์ทำบุญขึ้นบ้านใหม่แม่บุญสร้างพรหมเมือง หลังจากงานวาไรตี้โพธิบูชาเสร็จสิ้นต่อจากงานวาไรตี้โพธิบูชาคือ งานทำบุญบำเพ็ญกุศล ฟังธรรมขึ้นบ้านใหม่ของแม่บุญสร้างพรหมเมือง ที่บ้านน้ำวิ่ง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ ในวันที่ 17 เมษายน 2565 แม่บุญสร้างพรหมเมือง ได้นิมนต์สมณะ4รูป เพื่อไปแสดงธรรมเทศนาก่อนฉันในงานขึ้นบ้านใหม่ มีพี่ๆน้องๆ ร่วมด้วยช่วยกัน รับภาระการจัดงานขึ้นบ้านใหม่ในแต่ละเรื่อง โดยเฉพาะแม่ครัวได้อาถนอมดินจากจังหวัดพิษณุโลก แม่สำอางทำขนมจีนน้ำยาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ รวมทั้งชาวชุมชนและญาติธรรมข้างวัดอย่างอาสาว แก้วเดือนแก้วคงดล และครอบครัวตระกูลเพชรน่าชม ไปร่วมด้วยช่วยกัน อีกทั้งภาชนะเครื่องครัวก็ขอยืมจากส่วนกลาง จากวัดนำไปใช้ด้วย มีผู้เอาภาระแต่ละงาน เป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันด้วยขบวนการกลุ่ม ดังนั้น แม้จัดงานที่บ้านก็เหมือนจัดงานที่วัด ตามหลักพุทธพจน์7ที่พ่อครูพาสร้างพาทำ สมณะเทศก่อนฉันในเวลา 9 นาฬิกา การแสดงธรรมในครั้งนี้ได้มอบพรและบุญให้แก่ผู้มาร่วมงานด้วย การให้พรคือการมอบคำสอนที่ดี พ่อครูได้มอบพรให้กับลูกๆไว้ คือการไม่เป็นหนี้ การพึ่งตน การทำให้เหลือพอ การเสียสละแบ่งปันให้กับผู้อื่น เมื่อได้รับพรแล้ว พรนั้นก็จะนำไปปฏิบัติจนเกิดผล ที่เป็นกุศลแก่ชีวิต พรอันประเสริฐ การปฏิบัติศีล เมื่อปฏิบัติศีลก็จะเกิดบุญกับตัวกับตน ที่สุด ศีลจะนำความสุขมาให้ ศีลจะนำโภคทรัพย์มาให้ และศีลจะนำไปถึงซึ่งพระนิพพาน หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจขึ้นบ้านใหม่แล้ว ชาวบวรศาลีอโศก ได้เดินทางไปเยี่ยมหมวดละไมมีชัย ที่บ้านท่าชัย อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท หมวดละไมเป็นญาติธรรมมาร่วมงานโดยตลอด ช่วงเข้าพรรษาก็จะมาเข้าพรรษาที่วัดตลอดงาน และมาปลูกบ้านไว้ในวัด ตั้งใจจะเข้ามาอยู่ในวัดด้วย แต่ด้วยปัญหาด้านสุขภาพที่ลำบากในการเคลื่อนไหว จึงทำให้ไม่สามารถนำตัวมาอยู่ได้ แต่ก็จะขอบำเพ็ญสิ่งของที่ตนเองได้ปลูกได้สร้างไว้ จัดส่งเข้าวัดโดยตลอด หมู่เราไม่ขาดการเยี่ยมเยียน แม้ญาติโยมไม่สะดวกที่จะมาพบสมณะ สมณะก็หมั่นไปเยี่ยมโยม เป็นการแสดงถึงความระลึกถึงกัน ให้กำลังใจกัน ใกล้หรือไกล หมู่เราก็รักกัน ระลึกถึงกัน เคารพกันเสมอเสมอ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ